เรียบร้อยตักดิน ใส่รถดำนี่รถดำ นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเชเจเป็นครับวันนี้เราจะมารีวิวแมคโครกันนะครับนี่ครับใหญ่เลยนะครับคันสีเขียวนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เรามาแกะกันเลย เออนี่เดี๋ยว ปึ๊บนี่นะครับแกะได้แล้ว นี่เดี๋ยวเราดึงแมคโครออกมากันเลยนี่แมคโครก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ล้อใหญ่เลยนะครับเป็นล้อยางนะครับไม่ใช่ล้อตะขาบ เป็นแบบนี้ ครับ นี่เวลาเรากดตรงนี้แมคโครก็จะ นี่เอาลงเอาลง แล้วก็นี่ตักได้ด้วยกด ในการกดนะครับ
เข้าขึ้น
ก็ดึงถอยหลังถอยหลัง แล้วก็ตักตัก นี่ล้อก็หมุนได้นะครับนี่ โอ้มีเสียงด้วยโอ้โห เดี๋ยว แป๊บนึง นี่ โอ้โห เชฟหมุนต่อเลย มีเสียง
ไปไหน
เรามาเล่นตักดินกันเลย นี่ตักดิน ช่วยใช้มือช่วย นี่หมุนได้ด้วย นี่หมุนได้ด้วย หมุนได้เท่มากๆ เป็นล้อยาง มีบันไดด้วยที่นั่งเป็นสีฟ้าอ๋ออันนี้เป็นสีฟ้า
มาที่จะไป
เดี๋ยวให้เชฟตักดินเดี๋ยวพี่กองกองดินให้อึ๊บ อึ๊บนี่ เรียบร้อยตักดินใส่รถดำนี่รถดำ นะ ปิด อืมแล้ว นี่เทตรงนี้อึ๊บนี่ นี่ เชฟรถดำมาแล้ว นี่เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู แบบนี้แหละ ลงไป อืมดันดินรถดันดิน ทำให้เรียบถนนเรียบ หยอดดินให้ถนนเรียบ นี่ ทำให้ถนนเรียบ สระด้วยสระ นี่อุ๊บนี่ หมุน อึ๊บ นี่ สะหลุมลึกๆอึบโอ้เจอสมบัติ ก้อนหิน นี่ดิน ไปขุดโอ้โห ขุดก้อนหินนี้ไหม ขุดก้อนหิน ได้ โคนี้จะแข็งแรงไหมเนี่ย นี่อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ผมด้วยนะครับชมคลิปใหม่ได้ในเวลาสองทุ่มนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขุดหินเลย อึ๊บโอ้ขุดได้ด้วยโอ้โหหินแตกเลยอึ๊บนี่ ทางนี้อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ขุดตรงนี้อึ๊บนี่หินแตกเลย อึ๊บนี่ ขุดอีก ขุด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  อึ๊บนี่ ตรงนี้